สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่พบกับมาใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษสำหรับหวยลาวโดยเฉพาะนะฮะ งวดนี้เป็นงวดประจำวันจันทร์ที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขเด่นก็ได้ตามภาพนะฮะเด่น เก้าศูนย์ แปดห้าหก จับชุดนะฮะ สามหกสาม ประทานโทษครับ สามศูนย์หก สี่ศูนย์หก เจ็ดศูนย์ห้า ห้าศูนย์แปด เจ็ดศูนย์หก และ แปดศูนย์หก ตัวเน้นตัวเจาะนะฮะ สามศูนย์หก สี่ศูนย์หก เจ็ดศูนย์ห้า ชุดสองตัวนะฮะ ศูนย์หก ศูนย์ห้า และ ศูนย์แปด เก้าหก เก้าห้า และ เก้าแปด ครับ ต่อไปก็ เป็นเลขท้าย สองตัวหน้าครับ งวดประจำวัน จันทร์ ที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขเด่นนะฮะ หกศูนย์สี่แปดเก้า คู่ชุดนะฮะ หกสอง หกเก้า หกสาม และ หกสี่ ศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์สี่ และ ศูนย์เจ็ด ตัวเน้นตัวเจาะนะฮะ หกสอง หกเก้า ศูนย์เก้า และ ศูนย์แปด ครับ ถ้าชอบก็ช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย นะครับ โดยเฉพาะกดติดตามนะ เพื่อจะไม่พลาดโอกาสที่ผมนำเสนอคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับผม